เรียบร้อยครับเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อย นิตยานะผมพักอยู่นิตยา หลวงพระบางนะครับ ก็ออกเดินทางนะครับเส้นทางการเดินทางของผมนะครับผมต้องเอากุญแจไปคืนก่อนกุญแจมอไซค์กุญแจห้องเอาไปคืนเจ้าของห้องนะห้องเช่าบ้านเช่านิตยานะครับเสร็จแล้วผมต้องหารถนะฮะ นั่งรถไปที่บริเวณสายเหนือเพื่อเดินทางขึ้นเหนือไปอีกครับเส้นทางการเดินทางของผมนะครับจะต้องลัดภูลัดเขานะครับขึ้นไปที่เมืองหนองเขียวนะครับและก็น่าจะไปนอนอยู่เมืองงอย บรรยากาศยามมื้อเช้าครับที่หลวงพระบางบริเวณห้องพักผมนะ ที่พักอาศัยอยู่2 คืนนะ ไปเดินทางต่อนะครับไปที่หนองเขียว ไปครับ นิตยาเฮือนพักนะฮะ หลวงพระบางไกลแม่น้ำโขงนิดเดียวนะครับมาพักได้มีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานในเสา ไปกันครับ โอ้รถไฟฟ้าเพียบเลย โรงแรม อันนี้ก็โรงแรม มีรถจักรยานไฟฟ้าให้เช่านำ อยู่นี่ รถไฟฟ้าจะ สะดวกสบายในอย่างน้อยครับถ้าขี่ในเมืองนะฮะ ถ้าออกไกลๆแนะนำให้เป็นมอเตอร์ไซค์ หารถครับ ที่จะเดินทาง ไปเมืองงอย บ่ฮู้จะมีบ่นะครับเดี๋ยวผมต้องไปขนส่งสายเหนือก่อน จักสินั่งรถอย่างไปนะฮะ ลิ้นจี ขนส่งสายเหนือมันสิแพงซ้ำใดเนาะราคาสิแพงอยู่บ่เนาะ เซอร์เวย์ถามอ้ายเบิ่งๆกันนะ เอา ไปขนส่งสายเหนือครับเจรจาราคาตกลงกันแล้วนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ไอ้มันว่ามันไกลพอสมควรก็เลยมันมาคนเดียวนำนะครับผมก็เลยต้องได้เหมาไปนะครับอยู่ จาก100,000กะไอ้เพิ่นบอกว่า เรือ ต่อเรือ 80,000 ได้บ่ โอเค กะเหมาไปกะ 80,000 นะครับ กะพอๆกับหนังมอเตอร์ไซค์จาก นครหลวงเวียงจันทน์ไป รถไฟฟ้านั่นแหละพอๆกันนะฮะ เส้นทางระยะทางก็ไกลพอๆกันอันนี้ผมเหมาไปเลย 80,000 นะฮะ ราคาอยู่ใต้คลิปเด้อเอาละครับผมเดินทางออกจากนครหลวงพระบางก่อนนะครับมุ่งหน้าหนองเขียวสิมีรถบ่ผมก็ยังบ่ฮู้กันครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับในสปป.ลาวนะครับมื้อนี้จากหลวงพระบางมุ่งหน้าเมืองงอยนะฮะ สนามกีฬาในร่มหลวงพระบาง โอ้แสดงว่าออกมาไกลเติบอันนี้ สมราคาอยู่ โอ้โคตรไกลเลยครับขนส่งสายเหนือ นี่เป็นซากรถ ซากรถ เหล็กทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้ ขนส่งสายเหนือนะครับที่จะมุ่งหน้าไป เมืองงอย โคตรไกลเลยฮะ โอ้โห100,000นี่ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ น่าจะเดือนหน้าจากมือใด ขอบใจเด้อนี่ใช้บริการไอได้เอาบอกเบอร์โทรมา
56294746
โทรเลยเด้อท่านใดที่มาเที่ยวก็โทรให้อายเพิ่นไปฮับมองนั้นมองนี้ได้ตลอดเลย
ยินดีต้อนรับเสมอ
ขอบใจหลาย หลวงพระบางนะครับนี่คือ รถเดี๋ยวผมเบิ่งกันนะครับโอ้มีไปหลวงน้ำทานำครับหลวงน้ำทานะฮะหลวงน้ำทา อุดมไส้นะครับหัวพัน นี่คือสายเหนือครับ เดี๋ยวไหนซื้อปี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปซื้อปี้บริเวณ ด้านในก่อน ซื้อปี้ก่อนนะฮะ ห้องโดยสาร บอนไหนล่ะ ซื้อปี้บอนไหนโอ้พูดโอเคครับเดี๋ยวไหนเดี๋ยวผมซื้อตั๋วโดยสารก่อนนะครับว่า ไป เมืองหนองเขียวนะฮะสีมีบอนะครับเดี๋ยวซื้อกับผู้สาว สบายดีซื้อปีแน่ <laughs> งามงามอยู่พูด ได้ตั๋วแล้วครับ60,000 60,000 60,000นะฮะ 60,000ผมนั่งรถโดยสารมา 80,000 อันนี้ อยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับ150 บาท 60,000 ถ้ารถออกประมาณสัก10 โมงนะฮะใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะอีก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงพุ่นละ <laughs> นางทาครับ10 โมงฮะจากรถคันใดเนาะนะฮะที่จะเดินทางไปนะครับน่าจะเป็น โอ้มีรถตู้นำ หนองเขียวรถตู้ มีรถตู้หรือว่าจะเป็นรถโดยสาร หรือจะเป็นสองแถวนะฮะ อันนี้ไปหัวพัน สบายดี ทางแบงหลวงพระบาง โอเคครับเป็นขนส่งที่อยู่ไกลมากเลยนะครับสายเหนือ สายเหนือกับเหนืออีหลีนะครับขึ้นไปทางหัวพันนะฮะขึ้นไปทางหัวพัน อุดมไซ <laughs> บริการครับบริการมัดแขนแล้วก็ เสกคาถาใส่น้ำเด้อเสกคาถาใส่น้ำ
อันที่พระเจ้ามาเที่ยงให้เฮือนให้บ้าน เจ้าให้ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีได้ตอนนี้เมื่อน้านะเจ้ามีโชคมีลาภ พลักมาให้พบายมาห้างบาดแล่นมาให้โดลาแล่นเขา บ่ฮู้บ่ยินให้เขาฟันมานอนไปยาวไปเฮือนนะปลอดภัยจบรักพยอจบโตเฮาเห็น นายอย่าเห็นเย็นอย่าขอได้ตอนนี้เมื่อนาเจ้ามีโชคมีลาภเจ้าลำเจ้ารวยคือหวยรวยเลขเลยลูกเนอะลงไม้ขันมาลงฟ้าขันอยู่ของเขามาเฮือน ไปยาวไปเฮือนกับปลอดภัยจบรักพยอจบโตเฮาเห็น
<laughs> กะ
บ่ยินฟันมานอน
บูซา ได้ผู้แขนกับยายครับ ก็จะ 10,000นั่นแหละ <laughs> แต่เอาสองอันพ่อ
มีโชคมีลาภนะลูกเนอะ
โดยเจ้า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารมีจุดประสงค์ที่เดินทางไปทางบ้านเมืองงอย เมืองปากแซง เมืองโพนไซ และเมืองโพนทอง
อ่ะ
กรุณาเข้ามาจับจองพื้นที่โดยสาร
ให้ 10,000 ละยายเอ้ยปะ
และถ้ามีส่วนประสงค์แนวใด
เอาโชคด
ถ้าพร้อมแล้วใช้บริการท่าน
ี อวยพรขอบใจที่อวยพรให้เด้
ใจเนอะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารมีจุดประสงค์ที่เดินทางไปทางภาคเมืองงอยเมืองจำปา
อ <laughs> โอเคมันหลายโพดเมื่อกี้เนี่ยเอ้า ค่อยขอแค่สองอันก็พอแล้ว
เมืองปากแซงเมืองโพนไซ
เอาไปต้นหมูเด้
โอ้
และเมือง
กะ
ไป
โพนทอง
ยาดอก
ลูก
กรุณาเข้ามาจับจองพื้นที่โดยสาร
กะยาดอกโบเป็นหยัง เอาขอบใจหลาย
และถ้ามีส่วนประสงค์แนวใด
อ่ะ ตอนนี้กะ ทารถออกนะครับเดี๋ยวเดินทางกันนะฮะ กะ อยู่ที่ผู้โดยสารครับผู้โดยสาร เต็มกะออกนะฮะแต่บ่เต็มกะต้องออกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเวลานะฮะรถไปหนองเขียวนะครับบอกไปก่อนว่ามีวันละเที่ยวนะครับท่านที่จะเดินทางไปที่หนองเขียวนะฮะ มีแค่เที่ยวเดียวครับ วันนี้ผมก็ได้เพื่อนร่วมทางนะครับเป็นลุงจอยนะลุงจอยเพิ่นจะพา เฮาจะเข้าไปที่
สบายดี
เมืองงอยเลยเนาะเมืองงอย
บ้านเมืองงอยเก่า
หนังเรือวะหนังเรือ
นั่งเรือไป
โอเค
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงโอเคจังได ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับวันนี้ได้ลุงจอยพานำทางนำ ไปเส้นทางเดียวกันครับรถออกแล้ว นี่เป็นขนส่งสายเหนือนะครับ ขนส่งสายเหนือหลวงพระบาง อยู่นอกเมืองเลยครับ อยู่นอกเมืองเลย โอ้ มุดรถไฟฟ้าความเร็วสูงฮะ เส้นทางรถไฟฟ้าหลวงพระบาง แต่เราจะมุดไตมุด ลอดไปนะฮะนี่คือรถไฟฟ้านะฮะ ต่อมอรถไฟฟ้า
ฮัลโหล
ปิดครับปั๊มนี้ก็ปิด ปั๊มยังใหญ่เลย ประมาณช่วงนี้ประมาณ5 โมงครับ 11.00 น.นะครับ เส้นทางการเดินทาง เส้นจากหลวงพระบางนะครับ ไปที่เมืองหนองเขียวนะฮะ กระยะทางอยู่ 139 กิโลกับมันตีไป140 กิโลนะครับ 140 กิโลเมตร ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ ฮะ
เอเปิดพัดลม
เอาเมาแอร์บ่ <laughs> โอเค โอเค เอาอากาศธรรมดาประหยัดน้ำมันพร้อม
อากาศเย็น
<laughs> ก็ผู้ใดเมาแอร์นะครับโชเฟอร์ก็จะ ให้เปิดเลย เดี๋ยวเปิดจากไหนวะ
พูดมันมีทางหน้า
อ๋อพี่บอก เออ โอ้ สบายเลย
รถมาสั่งมาโลดภาคมานี่จะไปมักมาได้ คันมักมันก็มานำ
อย่าเพิ่งหะได้บ่ <laughs> ก็มีเมารถ
เออ
เมารถ
มักห้า
เมารถกับมีบริการถุงบริการ <laughs> อ่ะ ผู้โชคดีหนึ่งราย มักฮาก มักฮาก
แต่ว่าบอกว่าเทื่อหน้าเราบ่ต้องมัก
<laughs> บ่ต้องมักฮะเนาะ
ให้สั่งเอา
<laughs> เอา เป็นเส้นทางนะฮะ เส้นทางระหว่างทางก็ตอนแรกก็เปิดแอร์อยู่ คนเริ่มจากบินรถในจังน้อยกับ บีดแอร์เปิดหน้าต่าง
เปิดแอร์บ่ได้
เปิดแอร์บ่ได้ฮะ แน่นอน โอ้ เติมน้ำมันครับ ปั๊มนี้มีน้ำมันเฉยเลยนะ
มี
ดีเซล 18,530
18,000แต่ว่า21
18,000 โอ้
ใส่เลยจะว่า21
21บ่โอ้ใส่แล้ว21จักบ้านอย่างครับกับบุฮูกันนะฮะ
เออ
แต่ เริ่มจะขึ้นเขาแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะฮะ น้ำมันอยู่ที่ดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 21,000 21,000 50 บาท 50 กว่าบาท ประมาณนี้ 50 กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ อ่ะ ไปต่อครับเส้นทางการเดินทางนะครับ ยังอีกประมาณ100 ลัก <laughs> อีกประมาณ100 ลักพุ่นละกะทางก็โอเคอยู่ ไปต่อไปต่อ อีก2 ชั่วโมง
เออคุณแหละ
อีก2 ชั่วโมง ขึ้นเขาเนี่ย
จอด บ่
โอ้
หน่อยเดียว
เขาน้อยนึงเนาะ
ขึ้นหน่อยนึงลงหน่อยนึง
โอเคสะ คือจอดรับผู้โดยสารเพิ่ม เป็นสาธุครับจั่ว น้อยจั่วน้อย เอาต้องมานั่งตรงนี้ วัยรุ่นต้องออก
เข้าใน
<laughs> วัยรุ่นต้องเข้าในแล้วล่ะวันนี้
งาคืองาช้าง
อืม
แต่ว่ามันเป็นน้ำนะ
อ่า โอ้
ส่วนไหล จะเป็นปากกับห้วย
อืม เดี๋ยว
ปากหมายความว่า
มีพระขึ้นมาครับ
ปากน้ำนั่นปากน้ำก็ไม่ไอ้โจยันจะจบหนองเขียว ที่ขึ้นไปเมืองงอยเก่าพุ่นน่ะ นั่นแล้ว เอา
อ๋อ
รายการ
ในการ
นี่ให้อันรายการห่วงนี่
ไปพร้อมเดียวสะ ไปพร้อมกัน <laughs> พร้อมเดียวพร้อมกัน
ไอ้เจ้า รายการเป็นนั่นให้ใน
ไป
ไปห่วมงาน
ได้กิจนิมนต์ ไปร่วมงานอยู่ที่เมืองงอย
เมืองงอยเก่า
เมืองงอยเก่าเนาะต้องนั่งเรือเข้าไปเอาได้ผู้เดินทางเพิ่มแล้ว
<laughs> บ้านเมืองงอยเก่า
แอสซังกาส่วน แอสซังอยู่ 19,000 กาส่วนอยู่ 18,600
ซ้ำๆกันนะ
18,600 นะฮะดีเซลอยู่ 18,600 ปั๊มเมื่อกี้นี้ ซัดเข้าไป 21,000 เลย <laughs> อยู่แถวด้านในลิตรละ 30,000 ก็มี
เอา
<laughs> แล้วอยู่นี่ราคาดีแล้วก็มันมีน้ำมันเนาะ
ที่ผู้อยากขาย
วันนี้เขา ก็อยู่ไกลอยู่ด้วยแต่ว่าเขาขายถืออยู่นี่ฮะขายโอเคอยู่ สำหรับเบนซินก็อยู่ 19,000 อ่ะมีที่นี่จะมีเฉพาะ เบนซินกับดีเซลนะฮะเบนซินดีเซล แอสซังนะแอสซังเป็นเบนซินนะฮะ กาส่วนนี่เป็นดีเซล ใกล้จะฮอดแล้วนะเนาะใกล้จะฮอดละ
ครึ่งทาง
ครึ่งทางละ ครึ่งทาง เอาละครับฮอด บ้านน้ำท่วมครับบ้านน้ำท่วมบ้านใหญ่มากเลย มีของขายมีตลาดเนาะมีธนาคาร มีธนาคาร โอ้ รถใหญ่ก็หลาย บ้านน้ำท่วม วัด อยู่ในแขวงหลวงพระบางเหมือนกัน ใกล้จะฮอดแล้วครับเมืองงอยเมืองหนองเขียว ไกลแล้วฮะ อีกจัก10 ลักเนาะ
อันนี้ปากบากอะไรเนี่ยเนาะ น้อยๆปากบากแล้วมั้ง ละคร
บ้านละครบ้านละคร บ้านละครนะฮะ มีขายของนะครับเครื่องขายของ นี่คือเลิกเรียนไวแท้
บ้านละครแล้วกับบ้านแล้วก็ปากบากซะ
อ๋อ ไปต่อครับจะฮอดแล้วครับอีกนิดนึงนะฮะ อีกนิดนึง
น้องเบี้ย
ใกล้จะฮอดแล้วบ่ <laughs> ใกล้จะฮอดแล้วครับ จากหนองเขียวครับหนองเขียวจะไปที่หนองเขียวก่อนนะฮะ แดดเปรี้ยงเลยนะ เขาสูงครับ นี่จะเป็นขนส่งกันวะนี่ อ๋อนี่สถานีขนส่งฮอดแล้วครับ
ไปส่งท่าเรือ
หลวงพระบาง โอ้ฮอดแล้ว ถึงแล้วโอ้
แล้ว
ฮอดแล้วครับ
ตัวใส่กระเจไว้
<laughs>
อ่านดีคือว่าใส่กระเจเพื่อไปใส่
ปิดเบิดแล้วถ้าจะซื้อกับมามื้ออื่นพุ่นล่ะ โอเค เรียบร้อยครับฮอดหนองเขียวไปที่เรียบร้อยนะฮะ
เอารถมาให้คนนั้น
เดี๋ยวยังใดผมเอาของก่อนนะครับเอาของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องไปครับ ลุงจ้อยเพิ่นสิพาหนังเรือไป เบิ่งก่อนนะครับว่าจะได้หนังเรือบ่นะฮะ บ้านหนองเขียวเมืองหนองเขียวมันนี่เมืองหนองเขียว
เดี๋ยวไป
ไปครับ ฮอดหนองเขียวแล้วเดี๋ยวไปครับลุงจ้อยจะ พาไปที่ท่าเรือนะฮะแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับที่หนองเขียวนะครับภูเขานี่แบบ โอ้สูง มากๆเลยขึ้นรถไปครับลุงนะฮะ แล้วคันนี้จะไปส่งอยู่ที่
ท่าเรือ
ท่าเรือนะครับท่าเรือมื้อนี้ โอ้มื้อนี้เอาไก่มานำบ่
แม่ละ
เอาไก่มานำ
มีไก่ติ๊ก
มีไก่มานำนะฮะ
มีไก่ตีมีไก่
<laughs> ไก่ตีเห็นปะ
ไก่เตี้ยญี่ปุ่น
ไก่ตีไก่เตี้ยนะฮะ
ไก่เตี้ยญี่ปุ่น
ก็คือสิบ่ไก่เนาะท่าเรือเนาะ ไก่บ่ไก่เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวไปท่าเรือ
ไอ้
ขนส่งนะ ขนส่งอยู่หลังภูเขาอยู่ตีนภูเขา
ธรรมดาไปทางนี้
อ๋อทางพื้นเป็นหยัง
แบ่งทาง
โอ้ ปิดทางปิด
ธรรมดากับแลนเสร็จนี้ไป
อ๋อธรรมดากันแล่นซื้อไปเลย
เนี่ย
แล่นซื้อไปได้เขาซ่อมทาง
แบ่งทางใหม่
เขาแปลงทางเขาซ่อมทางนะฮะ
แต่จุด นี่เส้นทางกลางเลย
เส้นทางมันลักเลยเดี๋ยวต้องไปเลี้ยวตามซอยแล้ว
เนี่ย
นี่เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เลี้ยวขวา
อันนี้เป็นเส้น
แขวง หลวงพระบางเมืองงอย แขวงหลวงพระบางเมืองงอยนะครับ ฮอดแล้วครับหนองเขียวนะครับเดี๋ยวจังใดไปต่อเรือไปเมืองงอยเก่านะฮะ โอ้กำลังสร้าง ตึกเลยอ่ะ มี ตึกขนาดใหญ่เลย น่าจะเป็นบ้านพัก
ใส่ย่องน้ำตาเนาะ ตุงเจ็บกับอยู่เขตนี้บัดพวกนั้นเพราะว่าตุ้งเคยอยู่เขตเดี๋ยวน้อย เขาไล่ออกกาศหมด
เสีย
ไล่ออกเลย เฮ้ย งงเลย พ่อแม่ของโตแม่นผู้ใด
ฝนตกครับทางที่เราจะไปเมืองงอยนะฮะตอนนี้ ดำทะมึนเลยนะฮะ ต้องท่าให้ฝนหยุดซาก่อนจากหน่อยนึง หรือว่าจะลุยไปเลย แต่เรือกะมีหลังคาบางเรื่องลำบางลำกะบ่มีหลังคา ลำนี้บ่มีหลังคา แต่ถ้ามีหลังคากะ ถ้าหลายๆคนน่าจึงไปนะฮะ เรือใหญ่ฮะเรือใหญ่ เฮาว่าจะไปเรือน้อยกันจะได้เห็นบรรยากาศงามๆนะครับเอา ถ้าเบิ่งเด้อนะครับ ติดตาม การเดินทางบริเวณ จากหนองเขียวไปเมืองงอยเก่านะฮะ ที่ แม่น้ำอูนะฮะแม่น้ำอูสายน้ำอู มา
คันเจ้าได้ขายแล้ว
ผัดกะเพรา
เอามันก็
กำลังเสียวนาเรื่องน้ำมันอยู่
คันเจ้าผลิตขายอันแห้งได้แล้วแห้งดี อันนั้นนะ
อันนี้ แต่
ขาเหือ
มันบ่สิมีแต่ประเทศเดียว
ไอ้นี้ขับเรืออย่างเกาะเรือ
เพื่อ
โดยสาร
โดยสารลำใหญ่เลยเป็นบ่ ก็คือตอนนี้ก็รับเหมาอยู่เป็นบ่
ง่ายขี่ได้
แม่น
ถ้านักท่องเที่ยวสิมากอะมาหาอายได้เลยเนาะ
20คน
ได้
อายอย่างเกาะเอาบ่สิไอ้แต่เบอร์โทร
ไอ้แต่ เบอร์โทร
เสียงแต่
เบอร์โทรนี้แล้วมัน2333เลข3 3โต8373
โอเค ก็เหมาได้มาเหมาเรือเลยสามารถท่องเที่ยวเนาะไปที่เมืองง่อยเนาะ
เออ เออฮอดเมืองงอยฮอด
อย่างเช่ นว่า เหมาจากนี้ไปเมืองง่อยนอนจากคืนสองคืน
เออ
ตาก็อยู่หันแหละนอนน้ำกัน
เออ
<laughs> ในราคาที่ถือได้ว่าเดี๋ยวมาคุยกันเอานะฮะมาคุยกันเอาส่วนราคาที่ปรับขึ้นตามน้ำมันเนาะ
เออ เออน้ำมันขึ้นก็จะได้ขึ้นน้ำมันลงก็จะได้ลง
<laughs> น้ำมันขึ้นก็จะได้ขึ้นนะ โอเคครับมื้อนี้ก็จะได้เดินทางไปกับ ลุงนะฮะลุงน้อยนะฮะลุง
จอย
จอยลุงจ้อยออฟฟิศลุงจ้อยวันนี้จะพาเดินทางไปนะฮะกะกินข้าวซะก่อนร้านกะเพราอยู่นี่แหละนี่ฮ้านอย่างก้อนนี่
แคม เลอเมือง
ฮ้าน
เลอเมืองงอย
ง่อย
เลอเมืองงอย มีฮอดอันมองร้องคาราโอเกะพร้อม
อืม
เลอเมืองงอยนี่ครับอยู่ติดกับสะพานนี่ฮะเป็นท้าเรือลงไป เมืองงอยเก่านะฮะ เอาละครับมา เดินทางมาท่องเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวอย่างไรผมกินอันนี้ข้าวเซ็ตกะจะเดินทางลงไปที่เมืองงอยเก่านะครับกับลุงจอยนะฮะแล้วก็โซเฟอร์มี
อืม
โซเฟอร์ขับเรือที่มีชั่วโมงบินที่สูงนะครับ สำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ กินข้าวเสร็จก่อนแล้วก็เดินทางเข้าไปที่เมืองงอยเก่า สวัสดีครับ